สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ย พระเศียรเล็กอย่างหนานะครับดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับนี่ครับคมชัดเจ๋วมากครับท่านแต่เสียอย่างเดียวครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ได้มาเมื่อวานนี้ครับท่าน เมื่อวานไม่ค่อยมีเวลาครับวันนี้ก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูและได้ชมนะครับท่านว่าเป็นเหรียญที่คมสมบูรณ์แบบไหมคมชัดเจ๋วไหม สมบูรณ์แบบพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้ครับก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน ดูสิครับมีรอยขีดข่วนจริงครับบรมรูปของท่านนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพื่อที่จะ มีกำลังใจให้ผมหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่านผมหาทุกวันแหละครับแต่ส่วนมากแล้วจะไม่เจอครับ เจอเฉพาะเหรียญที่ผลิตเยอะๆครับน้อยนักน้อยหนาครับที่จะเจอครับ บางวัน บางวันไม่ เจอพระเศียรเล็กสักเหรียญเลยก็มีครับท่าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันเกิดอะไรขึ้นครับหายากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับท่านถ้าใครบอกว่าหาง่าย ผมขอคารวะท่านครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท หรือแม้แต่ เหรียญสองบาทสีเงินแล้วก็ เหรียญหนึ่งบาท พระเศียรเล็กนี่แหละครับท่านส่วนพระเศียรใหญ่ไม่ต้องพูดถึงครับพอเจอบ่อยอยู่ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเหรียญนี้ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับ สวยงามมากนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย คิวเปอริเคิลผสมทองแดงนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหม สุดยอดครับท่าน สวยงามมากนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆครับ คมชัดเจ๋วมากครับก็มีรอยขูดขีดปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน มาดูขอบเฟืองเป็นไงครับ ขอบเฟืองล้วนๆครับ สำหรับเหรียญนี้ครับดูสิครับเหรียญยังไม่ทำการล้างมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับท่าน ไม่มีการสึกหรออะไรหรอกนะครับเหรียญนี้ครับปกติธรรมดาครับแต่ เหรียญยังสกปรกอยู่ครับยังไม่ทำการล้างมันก็เลยออกสภาพแบบนี้ครับท่านดูสิครับ น้ำหนักคงเดิมอยู่นะครับ สุดยอดนะครับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับด้านหลังครับ ชัดเจนแล้วครับเมื่อกี้มัวหมองอยู่ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากที่ด้วยนะครับสำหรับปีสองห้าสามสามนี้ครับอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับที่แปดครับท่าน อันดับที่แปดนะครับสำหรับปีสองห้าสามสามนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ยดูที่ครับวัดวัดเบญจมบพิตรสวยงามไหมคมชัดเจ๋วมาครับโดยที่ว่าช่อฟ้า ทุกอันเลยครับเห็นชัดเจนหมดทุกครับ ตามลงมานี่คือกระเบื้องครับนี่เห็นไหมกระเบื้องครับนี่ครับกระเบื้องเห็นชัดเจนไหมกระเบื้องเห็นทุกแผ่นเลยนะครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านี่แหละครับท่าน และล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญนะครับท่าน สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปแล้วครับท่าน จากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขยับขึ้นมาอีกสามสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปแล้วนะครับท่าน ข้อมูลเก่านะครับที่เขาให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั้นเมื่อ หกเดือนก่อนครับ ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่ครับนี่แหละสำคัญครับตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ